ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านดาวนำโชคกับอาจารย์ต่ายหมอดูตาทิพย์ค่ะ กลับมาอีกแล้วกับความดีใจร้ายๆนะคะ กับทุกๆท่านที่รวยรวยรวยในรอบนี้ค่ะ ก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนสำหรับสมาชิกใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามา อาจารย์ต่ายเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่ชมรมโหราโพธิญาณเป็นชมรมที่สอนว่าด้วยเกี่ยวกับเรื่องของโหราศาสตร์ไทย7ตัว9ฐาน24ถอดรหัสนะคะ ลายมือโง่เฮงแล้วก็ไพ่ออราเคิลต่างๆนะคะ ท่านใดอยากจะสนใจอยากจะเรียนอะไรก็มานะคะ แต่วิชาที่ไม่พูดไม่ได้แล้วค่ะ กับวิชาดาวนำโชคนะคะ เป็นวิชาที่สอนเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ศาสตร์ของโหราศาสตร์ไทยเล่มนี้นะคะเปิดตัวมาตั้งแต่ประมาณปี 57-58 มั้งถ้าอาจารย์จำไม่ผิดเนาะอาจารย์เปิดสอนอยู่ที่ชมรมอาสมเจษฎาแต่ตอนนี้ไม่ได้สอนแล้ว แล้วก็ หยุดการสอนไประยะหนึ่งนะคะ ประมาณนี้ด้วยปัจจัยเหตุ หลายๆอย่างก็เลย รวยแล้วเลิก <laughs> ชัดเจนนะคะ ว่างั้นก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกแต่เพียงแต่ว่าอยากมาสร้างชมรมของตัวเองดีกว่านะคะ ประมาณนั้นเนาะแล้วก็ท่านใดอยากจะรวยรวยรวยด้วยอย่างอาจารย์ต่ายก็ตามกันเข้ามานะคะ ประมาณนี้แล้วก็ วิชา ดาวนำโชคแล้วนะคะ ก็มาเป็นวิชาสูตรหนึ่งนะคะ ที่หลายๆท่านสงสัยว่าทำยังไงให้ถูก3ตัวนะคะ ก็แนะนำว่าเข้า VP นะคะอาจารย์จะเน้นเลขให้แล้วคุณก็ไปดูล็อกมันเนาะอย่างวันนี้อาจารย์ก็เน้นเลข6ให้ก็ไปดูล็อก6วันนั้นเน้นเลข อะไรเนาะจำไม่ได้ <laughs> สมองมีน้อยจำน้อยเหลือเกินไม่ค่อยอยากจะจำไม่รู้เป็นอะไร รู้สึกจะเน้น3มั้งหรือไงเนี่ยแหละเน้น6มั้งอาจารย์ไม่แน่ใจจำไม่ได้เนาะก็รวยอีกนะคะ ประมาณนั้นอยากรวยอย่างนี้ตามเข้ามาค่ะ เพราะว่าในสูตรหนึ่งในแต่ละล็อกแต่ละล็อกเนี่ยมีแค่เพียง10 ถึง 15 ตัวเท่านั้นไม่ได้เยอะเลย อยากรวยมานี่นะคะ ประมาณนี้แล้วก็แจ้งข่าวดีกับสมาชิกหลายท่าน ที่สามารถคำนวณหวยได้นะคะ สามารถคำนวณตัวเลขได้ ส่งตัวเลขเข้ามาหาอาจารย์ต่ายนะคะ พิจารณาถึง3รอบนะคะ ถ้า3รอบแล้วสามารถส่ง สถิติเก่าๆมาก็ได้นะคะ หรือจะเป็นสถิติของรอบ ติดต่อกับอาจารย์ต่าย3รอบ ถ้า3รอบแล้วผ่าน อาจารย์จะมาโปรโมทช่องให้โปรโมทคลิปของคุณให้เพื่อคุณจะได้มีชื่อเสียงเกิดขึ้น และเอาตัวเลขไปเผื่อแผ่ให้กับเพื่อนบ้าน ชาวบ้าน <laughs> นะคะ ประมาณนั้นเนาะใครอยากมีส่วนร่วมในกิจกรรมตรงนี้ก็เชิญเข้ามาได้นะคะ ประมาณนี้เนาะโอเค เรามาดูผลงานกันดีกว่าอย่าขี้โม้เลยเนาะโอเคปฏิทินเลขเด็ดตาทิพย์ค่ะนะคะก็แจ้งก่อนว่า เนื่องจากว่าผ่านเข้ามาเดือนนี้เป็นเดือนที่3แล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้เหลืออยู่ราวๆประมาณ20เล่มนะคะหมดแล้วก็หมดเลยนะคะ1เล่มในราคาจากปกติคือ 2,999 บาทนะคะลดไปเหลือ 2,500 บาทลดไป 5,000 บาทนั่นแหละเลขกลมๆนะคะ 5,000 บาทท่านใดอยากได้เล่มนี้นะคะก็สามารถติดต่ออาจารย์ต่ายได้เลยแม่นยำมากไหมมากๆเลยนี่นะคะงวดนี้ค่ะนะอาจารย์ให้เด่น6กับเด่น7นะคะงวดนี้อาจารย์ให้97นะคะออก79เนาะนะคะไอ้ตรงนี้อาจารย์ค่าผิดแต่ออมสินไม่มีเพราะเนื่องจากว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นช่วงของ ครบสัญญาณ5ปีของรถของออมสินนะคะเขาก็เลยไม่ได้ออกแต่3ปีเนาะเราก็เลยไม่เห็นของออมสินออกกันนะคะประมาณนั้น แล้วก็ ในส่วนของ เลขดับล่าง <laughs> เนาะเลขดับล่างงวดนี้นะคะออก7 79เรามาดูกันว่ามีไหมตุ๊ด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  ตุ๊ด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 นั่นนี่นะคะโอเคเนาะ ก็ ไม่มีถ้าแสดงว่าเอาอยู่ไม่หลุดนะคะประมาณนี้เนาะ สมองสั่งการไม่ตรงละ <laughs> เอาใหม่ค่ะวัน เลขดับบนค่ะงวดนี้ออก03สแกนดูกันนะคะว่า03มีไหมตุ๊ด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  ตุ๊ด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 นั่นแสดงว่า03ไม่มีเลขดับบนของเราเอาอยู่นั่นเอาอยู่อีกละ ดูไปนะคะประมาณนี้เป็นแนวทางในการเลือกเล่นเนอะแล้วงวดนี้ออกอะไรก็ตามคลิปไปเลยนะคะนะส่วนทักษะพารวยค่ะนะคะทักษะพารวยงวดนี้ให้79เต็มๆนะคะไม่ต้องกลับนะคะ79เนอะแต่ออมสินงวดนี้ไม่มีเพราะว่าเขาออกงดออกก็เลยไม่มีนะคะประมาณนี้เนาะอ่ะนะ สำหรับ เลข2ตัวเลข เดี๋ยวค่อยอธิบาย <laughs> สำหรับสมาชิกท่านไหนที่อยากจะเข้า VP กับอาจารย์ต่ายนะคะก็1เส้นนะคะจะได้ VP ของอาจารย์ต่าย5งวดขยายเวลาไปถึงเมษาเพราะว่ามีท่านหนึ่งเขาบอกว่าอาจารย์ขอต่อไปถึงเมษาได้ไหมเก็บเงินยังไม่พอนะยังเก็บเงินไม่ทันเนาะก็โอเคค่ะถึงเมษาก็เมษาเนาะอาจารย์ใจดีอยู่แล้วนะคะก็5งวดนะคะ1เส้นคือ5งวดได้ VP ของอาจารย์ต่าย5งวดได้ส่วนลดอีก 50% ได้ทั้งสูตร1ฟรี1สูตรตลอดชีพนะคะ ประมาณนั้นเลยอาจจะเป็นพี่ไหมเศรษฐีนะคะเหตุผลทำไมถึงแนะนำเป็นไหมเศรษฐีเพราะพี่ไหมเศรษฐีเนี่ยเขาจะมีตัวเลขนะคะเราสามารถเอาไปเสี่ยงโชคได้นะคะตัวเลขเนาะมันสวดมนต์ศีลธรรมภาวนาเยอะๆนะคะพวกนี้จะเป็นตัวกระตุ้นทำให้คุณมีโชคลาภ คุณพี่ออนเนี่ย เขาไม่เคยเข้า VIP กับอาจารย์ต่ายนะแต่แกถูกหวยทุกงวดเลย บ่อยมากต้องพูดอย่างนี้เลยเหตุผลเพราะว่าแกขยันทำบุญใส่บาตรทุกวันสวดมนต์ไหว้พระทุกวันนะคะคุณทำไหมถ้าคุณทำคุณรวยค่ะอาจารย์เชื่ออย่างนั้นเนาะเหมือนที่อาจารย์ทำนะคะอย่างนั้นเลยเหรอ นะคะประมาณนี้เนาะ3เส้นค่ะอาจจะเป็นพี่หยกน้ำผึ้งนะคะ หยกน้ำผึ้งเขาบอกว่าว่าด้วยเงินหมุนเวียนนะคะจะทำให้เงินทองคล่องตัวเนาะประมาณนี้หรือจะเป็นพี่หยกน้ำผึ้ง2ตัวนะคะตัวผู้กับตัวเมียเน้นเรื่องของความรักที่ดีขึ้นด้วยนะคะโชคลาภด้วยนะคะหรือพี่ไข่ก็อายค่ะว่าด้วยเดชอำนาจบารมีและตัวไทยปีเซียนเนี่ยเขาว่าด้วยเรื่องของ โชคลาภเลยโดยตรงนะคะพูดง่ายคือมีช่องโชคลาภแล้วก็เรื่องของอำนาจนะคะหรือหินถูกหวยค่ะว่าด้วยของการเงินที่ดีมากๆเลยนี่นะคะประมาณนี้เนาะแล้วก็แถมในส่วนของหินไพไลท์ลงไปด้วยเพื่อให้คุณเป็นหินดูดซับดูดโชคลาภการเงินนะคะประมาณนี้เนาะ3เส้นนะคะมีอีกหลายแบบเลยค่ะนะคะพิมพ์คำว่าขอดูรูปเข้ามาเนาะ3เส้นคุณจะได้ VP ของจันตา15 งวดนะคะได้ส่วนลดอีก 50% นะคะได้ทั้งสูตร1และสูตร2ค่ะนะคะประมาณนี้เนาะนะคะท่านใดอยากได้ก็ฮัลโหลเข้ามานะคะที่หมายเลขนี้ค่ะ 0815915987 0815915987 นะคะ ทักเข้ามาเนาะนะคะถ้าอยากเข้า VP พิมพ์เพราะว่าขอดูรูปเดี๋ยวอาจารย์จะส่งรูปเข้าไปให้พิจารณาเลือกเอานะคะ3เส้นหรือ1เส้นนะคะหรือจะสั่งปฏิทินก็ได้พิมพ์คำว่าสั่งปฏิทินนะคะเดี๋ยวอาจารย์ก็จะส่งเลขที่บัญชีไปให้หรือถ้าท่านอยากจะร่วมทำบุญกับอาจารย์ต่ายพิมพ์คำว่าขอเลขที่บัญชีบุญนะคะก็อาจารย์ต่ายก็จะส่งเลขที่บัญชีบุญให้ตอนนี้บุญของอาจารย์ต่ายก็จะมีที่วัดเขากวดนะคะเรื่องของการสร้าง หลวงปู่ทวดนะคะก็อาจจะต้องต่อเนื่องกันอยู่เพราะว่าเนื่องจากว่าปัจจัยในการสร้างค่อนข้างจะมหาศาลกันอยู่หลายสิบล้านเนาะก็อาจจะเหนื่อยกันนิดนึงแต่สู้ๆนะ นะคะประมาณนั้นแล้วก็วัด ระฆังค่ะก็เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างหอเจดีย์ระฆังเนาะก็ร่วมกันไปนะคะก็ปัจจัยเข้ามาอาจารย์ก็จะรวบรวมแล้วก็เอาส่งให้กับเจ้าวาดท่านนะคะเราจะได้รวยๆกันเนาะแล้วก็กลางเดือนนี้นะคะกลางเดือนวันที่16มีนาคมอาจารย์จะเดินทางไปที่พิจิตรนะคะเพื่อที่ทำการบวงสรวงเจ้าแม่กวนอิมนะคะสร้างเสร็จแล้วแหละนะ มันตอนที่สร้างเนี่ยคือเฉพาะเจ้าแม่กวนอิมเนาะตอนนี้เขาก็จะมี option เพิ่มก็คืออาจจะมีมังกร มีท้าวเวสสุวรรณมีนู่นมีนี่เดี๋ยวอาจารย์จะลงโพสต์ให้ใน Facebook ของอาจารย์ต่ายเนาะนะคะใครอยากพบอาจารย์ต่ายตัวเป็นๆก็เชิญแล้วก็จะไปบวงสรวง ปู่ฤาษีซึ่งเราทำกันนานมากเลย นะคะเพิ่งได้เลิกบวงสรวงเนาะนะคะประมาณนั้นเพราะว่าสร้างถึง108ตนแต่ว่าไม่น่าจะเสร็จนะคะเพราะอาจารย์ก็เที่ยวล่าสุดที่อาจารย์ไปดูก็คือยังสร้างเสร็จแล้วแต่ไม่ได้ทุกองค์108ไม่ถึง108เนาะแต่ตอนนี้ไม่รู้ถึงไหนแล้วอาจารย์ไม่ทราบเขาก็จะบวงสรวงนะคะเพื่อบูชาเนาะนะคะใครอยากไปร่วมบุญก็ขอเชิญใครอยู่ใกล้ๆก็ขอเชิญเนาะประมาณนั้นแล้วก็ จะมีสมาชิกเข้ามาก่อกวนอยู่เรื่อยๆไม่ใช่สมาชิกเราถ้าคนดีๆเขาไม่เข้ามาอย่างนั้นนะคะประมาณนั้นเนาะอาจารย์ให้เด่นอยู่เพียงแค่3ตัวก็คือเดี๋ยวขออนุญาตกลับลำก่อน อาจารย์ให้เด่นอยู่3ตัวก็คือ7 8 6นะคะให้วินตัวนี้ก็หมายถึงเรื่องของการเอาเลขตัวบนไปจับกับตัวล่างนะคะซึ่งอาจารย์มั่นใจว่าเขาคงอ่านหนังสือไม่ออกนะคะว่าอาจารย์เขียนว่าวินค่ะนะเนาะก็เลยอ่านหนังสือไม่ออกก็เข้าใจอยู่การศึกษาเขาอาจจะน้อยนิดนึงนะคะก็เลยอ่านไม่ออกนะคะหรือไม่รู้หรือไม่รู้จักคำว่าวินอันนี้อาจารย์ไม่รู้เหมือนกันเนาะเข้ามาคอมเมนต์ว่าให้10ตัวยังไงก็ถูกป้าหนูให้แค่3ตัวเองเดี๋ยวต้องเขียนใหม่ ให้เลขเด่น3ตัว นี่ชัดๆเลยจะได้อ่านออกเนาะเพราะไม่เข้าใจคำว่าวิน ภาษาเขาเรียกว่าศัพท์ทางคนเล่นหวยอะค่ะเขาเรียกว่าวินนะวินคือการเอาไปจับคู่นะคะแกทำไม่เป็นไงไม่เข้าใจไงเนาะออกมาจากป่าเขาลำเนาไพรก็เลยไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์มากมายน่ารำคาญนะคะคือมันไปได้ไป2กรณีอะค่ะก็คือพวกที่ เอาไม่สองกรณีกรณีเดียวเลยเพราะว่าเข้ามาทุกครั้งที่อาจารย์เปิดคอมเมนต์นะคะก็จะเข้ามา คอมเมนต์บอกว่าให้มา10ตัวยังไงก็ถูกเนาะปัญญาความคิดที่ต่ำขนาดนั้นอะยังไงก็ไม่มีทางถูกหวยหรอกเอาตรงๆเลยเนาะจิตใจก็ไม่ดีแล้วความคิดความอ่านก็แย่นะคะจะให้ไปคิดดีทำดีคงยากนะคะวันก่อนอาจารย์ไป ให้การพยากรณ์เบอร์โทรศัพท์ก็เจอ FC ค่ะโอ้โหปากดีมากเลยอะ ถ้าอาจารย์ไม่ได้อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้อยู่ในคำ ไม่ได้อยู่ในการถูกว่าจ้างของทางบริษัทมาเนี่ยอาจารย์คงมีปากชาดะนะคะอาจารย์ไม่ใช่คนยอมคนหรอกเอาพูดตรงๆนะ เข้ามาบอกว่า เนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ชอบเครือข่ายนี้เดี๋ยวเราจะทำกะเดี๋ยวพอครบสัญญาแล้วคุณก็ย้ายค่ายได้เนาะเขาว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่าถ้าย้ายไม่ได้ย้ายได้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าย้ายได้ยืนยันด้วยเกียรติของอาจารย์เนี่ยย้ายได้ถ้าย้ายไม่ได้มาหาอาจารย์เดี๋ยวอาจารย์พาย้ายอันแน่พูดถึงขนาดนั้นเลยเนาะแกเขาบอกว่าถ้าย้ายไม่ได้ล่ะด่านะฉันจะด่าให้โอ้โห พูดนี่ คือ มันไม่ใช่เรื่องของอาจารย์ที่อาจารย์จะมาย้ายให้นะอันนี้พูดตรงๆแต่อาจารย์เอาเกียรติตัวเองอะไปยืนยันโอ้โหใช้คำพูดเดี๋ยวฉันจะด่าพูดคำว่าด่าเนี่ยประมาณ 5-6 รอบอะคุณคิดดูอาจารย์ก็นับ1 ถึง 10แล้วนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10มาก่อกวนเปล่าวะเนี่ย เนาะสุดท้ายอาจารย์ก็เลยพูดเขาบอกว่า และถ้ามันย้ายได้มันเปลี่ยนได้เนี่ยฉันด่าคืนนะเอาไหม โอ้โหอะเนาะแต่เขาพูดยากเนาะคนเรามันต่างความคิดกันนะคะถ้าไม่ได้อยู่ในลักษณะของลูกจ้างของบริษัทจ้างมาเป็นงานอีเวนต์แล้วก็โดนไปแล้ว เนาะ แม้ปากดีแล้วอาจารย์บอกว่าด่าได้ไหมเขาพูดว่าไงไหม เรื่องอะไรให้ด่า ปากดีมากเลยอ่ะมิน่าไม่ถูกหวยก็เพราะอย่างนั้นน่ะ นะประมาณนั้นแช่งซะเลย <laughs> นะคะประมาณบางทีให้เกียรติกันมั่งนะคะอาจารย์ก็ไม่ได้ขี้คอกของคุณนะคุณจะได้มาจิกด่าจิกด่าได้ขนาดนั้นน่ะลมเสีย เนาะหงุดหงิดเจ้าหน้าที่เขาบอกโอ้ยอาจารย์ทันคนมากเลย นะถ้าอาจารย์ไม่ได้อยู่ในชั่วโมงนั้นนะพอคุณไม่ได้คำพูดดีๆอย่างนั้นอาจารย์หรอกจริงๆนะ แม่เหลือกินเหลือใช้คน เนาะแต่ละคนเข้ามาคอมเมนต์อาจารย์ก็เลยปิดคอมเมนต์ตัดปัญหารำคาญไม่อยากคุยด้วยคนประเภทเนี้ยนะ ทำปิดคอมเมนต์ก็อย่าโกรธกันแล้วกัน ตัดปัญหาเพราะอาจารย์ก็ไม่ใช่ วัตถุธาตุ ไม่ใช่วัตถุธาตุตั้งไว้เฉยๆคุณด่าฟรีอ่ะ ฉันไม่ทำอะไรคุณคุณไม่พอใจคุณก็ไปดูเจ้าอื่นนู่นไม่ต้องมายุ่งวุ่นวายกับฉันเนาะฉันไม่เคยรบกวนคุณคุณก็อย่ามาวุ่นวายอาจจะเป็น ข้อ2ก็คือที่อาจารย์ตีนะ ก็คือพวกประเภทแบบ ช่องตัวเองไม่ดังไงไม่มีความโด่งดังไม่มีใครให้ความใส่ใจก็เลยมาทำลายช่องอื่นเขาเพื่อให้มันสนใจช่องตัวเองประมาณนั้น เนาะ รำคาญ รำคาญ เนาะไปไกลๆเถอะไปนะ อ่ะเรามาดูเลขเด็ดตาทิพย์ของเราดีกว่าอ้ออย่าลืมนะคะท่านที่อยากจะให้อาจารย์โปรโมทตัวเองน่ะก็เข้ามาทักเข้ามาทางไลน์แล้วก็ ส่งข้อมูลมา3รอบถ้าเกิดไซส์3รอบเนี่ยคุณไข้ดังติดต่อต่อเนื่องแล้วถูกต้องอาจารย์จะโปรโมทเลขของคุณให้แล้วก็ ถ้าเกิดใครได้เลขจากคุณไปแล้วแล้วอยากจะ เขาเรียกว่าอะไรมีกำนันก็แล้วแต่นะคะก็ส่งเลขที่บัญชีแล้วให้เขาว่าส่งไอ้นี่ไปให้คุณคุณจะได้มีรายได้เกิดขึ้นถ้าคุณมีความสามารถขนาดนั้นนะคะอย่าเก็บไว้ ลำพังเนาะนะคะอาจารย์จะช่วยโปรโมทให้นะคะอ่ะเรามาดูเลขเด็ดตาทิพย์ของงวดนี้ของอาจารย์ต่ายกัน วันนี้อาจารย์เน้น8 6 3อย่าลืม6กับ9ตัวเดียวกันนะเพราะว่าณวันนั้นอ่ะ อาจารย์ก็มองอยู่ว่าดาวศุกร์มันย้ายนะคะดาวศุกร์ย้ายวันที่9เดือน3เนาะวันที่9ก็คือ วันนี้มันวันที่4อีกไม่กี่วันศุกร์ก็จะย้ายอีกละนะคะพอดาวศุกร์ย้ายอาจารย์ก็ว่าอิทธิพลมันมีแต่9ก็เราก็ไม่อยากจะทิ้งนะคะดังนั้นอย่าลืมนะ9อย่าทิ้งนะคะอาจารย์ให้8 6 3นะคะเลขจับคู่ก็คือ7 5 2 4มีเลข8 7 8 6 8 3 8 7 8 5 8 2แล้วก็8 4นะคะ6อะไร6 8 6 3 6 7 6 5 6 2แล้วก็6 4นะคะอีกตัวหนึ่งค่ะ38 36 37 35 24 2 32แล้วก็34นะคะ ประมาณนี้เลยเนาะก็ขอให้ทุกคนรวยๆเฮงๆนะคะเอาแคปหน้าจอไว้นะคะจะได้มีโชค1 2 3แคปเจอ1 2 3แคปเจอสะท้อนไหม1 2 3แคปเจอโอเคค่ะน่าจะทันเนาะ นะคะ ในส่วนของสูตรหนึ่งเนี่ยนะคะต้องขออนุญาตพูดอีกเนาะเพราะว่าบางท่านคลิปนี้จะเป็นคลิปที่คนดูเยอะหน่อยอาจารย์ก็เลยต้องพูดเยอะนิดหนึ่งนะคะสูตรหนึ่งจะเป็นแนวตั้งสูตรสองจะเป็นแนวนอนนะคะสูตรหนึ่งสูตรสองต่างกันอย่างไร สูตรหนึ่งเบิ้ลหามไม่นับทำไมล่ะเอาไม่อยู่ค่ะนะคะเพราะว่าใน1ล็อกมันมีแค่10ถึง15ตัวเท่านั้นและ15ตัวก็มีแค่ล็อกเดียวด้วยนะคะดังนั้นตัวเลขมันน้อยก็ต้องเข้าใจมันด้วยเนาะนะคะแต่ถ้าท่านบอกว่าอยากได้เบิ้ลนะหามน่ะก็ไปที่สูตร2เลยค่ะไม่หวั่นแม้หวั่นมาม่าจะเบิ้ลจะหามจะตองเอาอยู่เอาอยู่หมดเพียงแค่รู้1ตัวเท่านั้นเช่นเดียวกับสูตร1เหมือนกันรู้เพียง1ตัวจบนะคะอยากรู้ว่าไงแล้วสูตร1เข้า VP ค่ะนะคะรอบนี้ก็รวยๆกันเนาะนะคะก็ขอให้ทุกคนโชคดีรอบนี้จะบอก6นะคะลากลงมาคือ630นั่นเต็มๆและที่สำคัญอาจารย์แจ้งแล้วค่ะว่าหวยสัญจรระวังนะ1ไม่เบิ้ลไม่หามก็เลขเก่ากลับมานะคะและกลับมาไหมกลับมาค่ะเพราะว่าหวยเพิ่งออกเมื่องวดวันที่1กุมภาเองก็คือ063งวดนี้ออก603เห็นไหมเป๊ะๆ <laughs> นะคะโอเคค่ะ วันนี้คงอาจจะถึงเวลาละต้อง bye bye นะคะก็กลับก่อนลาก่อนนะคะแล้วคลิปต่อไปมาเจอกับอาจารย์ต่ายใหม่นะคะวันนี้สวัสดีค่ะ bye bye และโชคดีนะคะเจอกันใหม่ค่ะ